สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสำหรับคนที่ อยากจัดฟันนะคะ ก็มีถามหมอโอว่าจะควรจะจัดตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าการจัดฟันนะคะจะต้องแบ่งเป็น2แบบนะ แบบแรกก็คือแบบที่ติดเหล็กนะคะ ที่น้องเห็นกันหรือไม่ก็เป็นจัดแบบใสนะคะ ซึ่งตอนนี้วิวัฒนาการการจัดฟันเนี่ยมันล้ำสมัยขึ้นก็คือเราสามารถจัดได้ตั้งแต่อายุ4ขวบนะคะ4ขวบหมายถึงว่าถ้าผู้ปกครองหรือว่าน้องคนไหนนะคะ เห็นพบ น้องๆอายุ4ขวบขึ้นไปแล้วมีปัญหา อันนี้คือหมอโอบอกเลยว่าการจัดตั้งแต่เด็กเนี่ยจะดีมากในเคสไหนบ้างก็คือ1ฟันอ้า ถ้าน้องเห็นเราตั้งแต่ฟันน้ำนมเลยนะ แล้วมีน้องฟันอ้าก็คือเหมือนสามารถแลบลิ้นผ่านระหว่างฟันบนกับฟันล่างได้ อันที่2เป็นเคสกลุ่มฟันล่างคร่อมบนนะคะ เด็กบางคนเนี่ยจริงๆอ่ะฟันล่างเนี่ยคร่อมบนได้ตั้งแต่ฟันน้ำนมเลย ทีนี้ข้อเสียของกลุ่มฟันอ้า แล้วก็ฟันล่างคร่อมบนเนี่ย มันมีข้อเสียไงคือ1แสดงว่าลิ้นเขามีปัญหาในการกลืนเลยทำให้ฟันอ้าออกจากกันนะคะ การสบฟันก็เลยมีปัญหา ส่วนในเคสที่ฟันล่างคร่อมบนหมายถึงเวลายิ้มเราก็จะเห็นฟันล่างอะค่ะมาอยู่หน้าฟันบน ในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยค่ะ ก็พูดง่ายๆว่าตัวฟันล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวล็อก หรือทำให้ฟันบนเนี่ยไม่สามารถเติบโตได้ ดังนั้นในเคสเหล่านี้ ถ้าน้องไม่ได้รับการแก้ไขตั้งแต่ยังเด็กอะค่ะใบหน้าของเขาก็อาจจะการเขาเรียกการเติบโตอาจจะ ไม่เป็นไปตามธรรมชาติ หรืออาจจะมีการผิดรูปได้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดพ่อแม่คนไหนหรือมีพี่น้องคนไหนนะคะ หรือที่เด็กๆนะคะ อายุตั้งแต่4ขวบขึ้นไปมีปัญหาเรื่องฟันอ้า มีปัญหาเรื่องฟันซ้อน ปัญหาเรื่องฟันล่างคร่อมบน หรือฟันบนยื่นมากเกินไป เราหมอแนะนำนะคะ ควรจะให้จัดฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมนะคะ ทีนี้การจัดฟันตั้งแต่ฟันน้ำนมเนี่ย เราไม่ได้ใช้การติดเหล็กเหมือนเด็กที่โตแล้วนะคะ แต่เราจะใช้การจัดฟัน คือเรียกว่า Ef line นะคะ ตอนนี้มันจะมีการจัดฟันอย่างหนึ่งที่ Ef line เนี่ยเป็นเครื่องมืออันหนึ่งแล้วกันค่ะ ที่จะช่วยให้ เขาเรียกว่าการเติบโตอะค่ะ ของเด็กเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่โดน ล็อก อย่างเช่นว่าเป็นเครื่องมือนะที่ใส่เฉพาะตอนนอนนะคะ แล้วมันจะช่วยทำให้ฟันบนกับฟันล่างเนี่ยพ้นล็อกออกจากกัน ก็คือเหมือนกับว่าฟันล่างก็จะไม่ไปล็อกฟันบนแบบนี้ เมื่อมันพ้นล็อกออกจากกันเนี่ยฟันบนก็จะเติบโตได้ตามธรรมชาติของฟันบน ฟันล่างก็จะเติบโตได้ตามธรรมชาติของฟันล่าง เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยลดความผิดปกติของโครงสร้างขากรรไกร ต้องบอกกันว่า Ef line ไม่ใช่การจัดฟันนะ แต่มันช่วยให้การเจริญเติบโตของเราอะค่ะ เป็นไปตามธรรมชาติ ไม่โดนล็อก นะคะ ไม่โดนล็อกด้วยการเจริญเติบโตของขากรรไกรอันใดอันหนึ่ง ดังนั้นถ้าเรามีความผิดปกติของฟันหรือโครงสร้างเนี่ย การจัดฟันหรือการใช้เครื่องมือช่วยตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยลดนะคะ ต้องบอกก่อนว่าหมอย้ำเลยนะว่าเป็นการช่วยลดความรุนแรงหรือความซับซ้อนของความผิดปกติ ก็จะช่วยลดโอกาสที่จะต้องผ่าตัดขากรรไกรได้นะคะ ใช้คำว่าลดโอกาสนะ บางเคสอาจจะยังมีปัญหา ถ้ามีปัญหาเรื่องขากรรไกรถึงขั้นแบบเป็นพันธุกรรมนะคะบางครั้งมันก็แค่จะช่วยลด โอกาสที่จะเป็นเยอะขึ้นนะคะพอลดโอกาสเนี่ยบางครั้งบางเคสอะค่ะก็สามารถจัดฟันต่อในตอนที่เป็นผู้ใหญ่ โดยอาจจะไม่ต้องผ่าตัดขากรรไกรได้ นะดังนั้นเดี๋ยวนี้ ถ้าเราทราบแล้วว่าลูกเราหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยมีปัญหา นะคะที่หมอโอกล่าวไปตั้งแต่เด็กเนี่ยหมอโอแนะนำเลยนะคะแนะนำให้ใช้ Ef line ไปตั้งแต่แรกเลยเพื่อลดความยุ่งยากหรือความซับซ้อนของความผิดปกติของขากรรไกร แล้วเมื่อโตขึ้นนะคะเราก็ค่อยไปพิจารณาอีกครั้งว่าเคสของน้องเนี่ยต้องจัดแบบติดเหล็กแบบผู้ใหญ่ต่อหรือเปล่านะคะวันนี้หมอโอก็เลยเอาความรู้ใหม่ๆมาแบ่งปันนะสำหรับใครที่ เกิดมาปั๊บเหมือนเห็นลูกปั๊บ 4-5 ขวบแบบเห็นฟันน้ำนมแล้วมันผิดปกติเนี่ยบางครั้งการที่เราไปรอฟันแท้ค่ะมันก็อาจจะผิดปกติมากและกลายเป็นว่าในเคสของเขาถ้าจะจัดให้ดีก็ต้องกลายเป็นผ่าตัดขากรรไกรซึ่งมันก็จะเพิ่มค่าใช้จ่ายเพิ่มความซับซ้อน ดังนั้นหากเราแก้ปัญหาไปตั้งแต่ ตอนแรกอะค่ะมันก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดความซับซ้อนในการจัดฟันได้ดีขึ้นนะคะวันนี้หมอก็มาความรู้มาฝากเจ้า Ef line นะ สำหรับวันนี้หมอก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ